สวัสดีครับก็มาพบกันนะครับในการสรุปปิดท้ายนะครับของเลขเด่นบนนะครับทั้งชุด2ตัวตรง ตัวกลับนะครับและชุด3ตัวตรงและ3ตัวโต๊ดนะครับ จากแนวทางที่ได้นำเสนอไป ในแต่ละคลิปนะครับผมก็จะสรุปออกมาเฉพาะ ชุดที่สำคัญนะครับ ที่ว่าน่าจะมีโอกาสที่จะมานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการนำเสนอของผมนะครับถ้าหากเลขตัวไหนชุดไหนนะครับ อยู่ในชุดแนวทางดับของท่านนะครับก็ให้ข้ามผ่านไปนะครับ หรือตัวไหนที่ท่านคิดว่าดับตามกระแสนะครับ ก็ให้ท่าน นะครับ เว้นข้ามผ่านไปนะครับให้ยึดถือตามแนวทางที่ท่านเชื่อว่ามันจะมาในงวดนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดนี้ผมก็จะได้นำเสนอตามแนวทางของสูตรผมที่มานำเสนอว่า ตัวอะไรที่มันเด่นสุดนะครับผมก็จะจับชุดตัวนั้นให้นะครับถึงแม้มันจะติดอยู่ในกระแสดับก็ตามนะครับก็อยู่ที่ท่านตัดสินใจนะครับ จากแนวทางนะครับก็จะเป็น3สูตรหลักนะครับหลักร้อยในงวดนี้นะครับก็จะอยู่ใน7ตัวนี้นะครับ ก็คิดว่าให้ท่านพิจารณาเลือกเอานะครับหลักร้อยจะอยู่ณตรงนี้นะครับ สำหรับหลัก10นะครับก็ยังมั่นใจว่าจาก2สูตรนะครับหลัก10ก็จะอยู่ใน2สูตรนี้นะครับ ได้หลักหน่วยนะครับ เมื่อจับเป็นชุด2ตัวตรงนะครับก็จะได้ชุดทั้งหมดณตรงนี้นะครับ จากนี้ทั้งนั้นนะครับในชุดทั้งหมดนี้นะครับโอกาสถูก นะครับมันมีนะครับถ้าหากว่าสูตรหลักสูตรเด่นหลัก10นะครับ2สูตรนี้ไม่ผิดและสูตรเด่นหลักหน่วยในสูตรนี้ไม่ผิด ในชุด2ตัวตรงจะอยู่ณตรงนี้โดยยังไม่ได้คำนึงถึง เลขดับ110หน่วยนะครับ ซึ่งไม่ได้มาคัดออกนะครับแต่หน้าที่นี้นะครับ ผมจะมาคัดออกหน้าตรงนี้หาตัวเด่นนะครับชุดเด่นก็อาศัยแต้ม เด่นผลรวม2ตัวบนนะครับ มาคัดหน้าตรงจุดนี้นะครับ ตัวที่ผมวงกลมไว้ให้นี้นะครับจะอยู่ในแต้มเด่น นะครับผลรวม2ตัวบนนะครับ ซึ่งงวดนี้นะครับ มี5แต้ม7แต้ม9แต้ม0แต้มนะครับถ้าหากในงวดนี้ไม่ผิดเหมือนงวดที่แล้วนะครับ ในชุด2ตัวบนนะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งจะเป็นชุด2ตัวบน ทั้งตัวตรงและตัวกลับ มาตามแต้มนะครับ เมื่อนำจุดนี้นะครับมาชนนะครับ กับณจุด เด่นมาตามสูตรนะครับ ชุด2ตัวบนหน้าเด่นตามสูตรนะครับ ก็จะได้ชุดที่ผมวงกลมไว้ให้นี้นะครับซึ่งจะอยู่ในแต้มเด่น5แต้ม7แต้ม9แต้ม โดยยังไม่ได้คำนึงถึงเลขดับ110หน่วยนะครับ ดังนั้นณตรงจุดนี้นะครับสำคัญนะครับถ้าหากท่านจะพิจารณาอันดับแรกนะครับ ในตรงจุดนี้ชุด2ตัวบนจะอยู่นะ ทั้งหมดนี้นะครับโดยเด่นอยู่ในที่วงกลมไว้ให้นี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หลังจากนี้ผมจะเอาชุด ทั้งหมดนี้นะครับมาคัดด้วยแต้มดับ110หน่วยนะครับก็จะเหลือชุด2ตัว นะครับบน นะครับ2ตัวตรงและตัวกลับ น้อยลงจากชุดที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับ เมื่อจับณจุดนี้มาชนกับ ชุดเด่น2ตัวนะครับบนทั้งตัวตรงและตัวกลับตามแต้มนะครับ ตัวที่ชนกันนะครับณตรงจุดนี้นะครับก็จะได้ชุดที่วงกลมไว้ให้นี้นะครับ ตัวที่วงกลมไว้ให้นี้ก็จะอยู่ในชุดที่วงกลมในตรงนี้นะครับซึ่งเปลี่ยนไปตามแต้มนี้อยู่แล้วนะครับแต่ณตรงจุดนี้จะอยู่ใน ชุดเด่น หลักสิบและหลักหน่วยณตรงนี้จับคู่กัน นะครับ ก็ถือว่านะครับในชุด2ตัวบนนะครับน่าจะอยู่ในชุดที่ผมวงกลมไว้ให้นี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่ได้ตัดเลขดับ110หน่วยออกนะครับ มันก็อาจจะมากชุดนะครับ แต่ถ้าหากตัดออกนะครับเลขดับ110หน่วยงวดนี้ไม่มีผิดนะครับมันก็จะเหลือน้อยชุดลงนะครับแต่ถ้าหากมันมีผิดนะครับในชุด2ตัวบนเป็นชุด2ตัวตรงก็จะอยู่ในที่ผมวงกลมมาให้นี้นะครับเป็นชุดอันดับแรก ส่วนตัวที่เหลือนะครับก็มีโอกาสที่จะถูกเหมือนกันนะครับถ้าหากว่าแต้ม ในงวดนี้ผิดนะครับเพราะว่าตัวที่อยู่ในวงกลมนี้นะครับจะมาจากแต้มเด่น นะครับ แต่ถ้าหากแต้มเด่นงวดนี้ผิดมันจะอยู่ในชุดที่ ผมไม่ได้วงกลมไว้ให้นี้นะครับ ดังนั้นท่านก็ต้องไปพิจารณาดูนะครับก็ดูในคลิปย้อนหลังแรกที่ผมลงไปนะครับในรายละเอียด ให้ชัดเจนนะครับ ในแนวทางนี้เป็นเลข เด่น มาครบ3ตัวบนนะครับ จาก2สูตรนะครับสูตร2ตัวมาตัวนะครับในงวดนี้นะครับในสูตรนี้ นะครับจะเด่นที่8กับ3จะต้องติดมาอยู่1ตัวนะครับ มาชนกับเลขคงที่นะครับ56 5601นะครับณตรงนี้ใน5601เนี่ยตรงนี้นะครับจะเด่นที่5กับ6นะครับเด่นที่5กับ6เมื่อมาจับคู่กับเด่น2ตัวมาตัวนะครับจะได้คู่โต๊ดเด่นคือ85 86 35 36 83นะครับตอนแรกผมลงเต็มผมได้เน้นให้นะครับแต่งวดนี้ ตอนสรุปนี้ผมเน้นให้คือจะเหลืออยู่5ชุดนี้นะครับเป็นชุดคู่โต๊ด3ตัวบนนะครับ ท่านก็หาตัวเด่นมาอีกตัวมาประกบนะครับสำหรับในแนวทางนี้ถ้าหากจับไปชุด3ตัว โต๊ดนะครับ ก็จะได้ชุดทั้งหมดนี้ครับซึ่งผมก็นำเสนอรายละเอียดไปแล้วนะครับณเวลานี้ผมก็จะมาเน้นให้นะครับ ในชุดเด่นนะครับก็จะอยู่ในชุดที่ผมวงกลมไว้ให้นี้นะครับในแนวทางนี้นะครับซึ่งแนวทางที่วงกลมนะครับสำหรับในชุดที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ มันจะอยู่ในแตะในตัวดับ110หน่วยนะครับคือ0กับ1จะอยู่ในชุด ที่เหลือที่ผมไม่ได้วงกลมนะครับถ้าหากชุดเด่นของท่านนะครับมาตรงนั้นตรงนี้ก็ถือว่ามีลุ้นอยู่นะครับ แต่ที่ผมไม่เน้นวงกลมมาให้เพราะมันอยู่ใน กลุ่มดับ110หน่วยนะครับ ถ้าหากจะออกเบิ้ลในงวดนี้นะครับก็จะเบิ้ลอยู่ใน8ชุดนี้นะครับ เบิ้ลอยู่ใน8ชุดนี้ทางนี้ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะดึงในกลุ่มที่ผมวงกลมไว้ให้ณเวลานี้นะครับ ในชุด3ตัว ตรงโต๊ะตรงนี้นะครับ มาเป็นชุดใหญ่ให้นะครับชุดรวมไปให้นะครับในแนวทางนี้นะครับ งวดนี้เน้นที่8กับ3นะครับควรจะมีมาอยู่1ตัวถึง2ตัวนะครับ ถ้าหากมาด้วยกันนะคู่โต๊ะเด่นก็คือ8 3นะครับแต่ถ้าหาก8หรือ3มาตัวเดียวคู่โต๊ะเด่นก็มี8 5กับ8 6 3 5กับ3 ท่านหามาเติมอีกตัวก็จะได้ชุด3ตัวโต๊ะนะครับ เน้นนะครับงวดนี้5กับ6ตัวใดตัวหนึ่งจะต้องมาตัวหนึ่งนะครับ นี่คือแนวทางของสูตร3สูตรนะครับจับชนกันจะได้ชุด3ตัว โต๊ดนะครับ ซึ่งในทั้งหมดนี้นะครับใน3แนวทางนี้รายละเอียดก็อยู่ในคลิปแล้วนะครับณเวลานี้ผมก็จะมาเน้นนะครับคู่โต๊ดที่ผมวางไว้ให้แต่แรกนะครับคู่ โต๊ดเด่นนะครับก็จะมีชุดที่ผมวงกลมไว้ให้ตรงนี้นะครับ ส่วนที่ผมไม่ได้วงกลมนะครับมันจะอยู่7จะอยู่ในดับ110หน่วยนะครับ ดับ110หน่วยดังนั้นตัวที่ผมวงกลมไว้ให้นี้นะครับ <coughs> จะติดมาอยู่1คู่นะครับ โดยท่านหามาประกบอีก1ตัวนะครับ ซึ่งก็จะใกล้เคียงกับแนวทางนี้นะครับ แนวทางนี้ได้เด่นอยู่5คู่นะครับ แต่แนวทางนี้ได้เด่น นะครับ เยอะหน่อยนะครับถ้าหากจับเป็นชุด3ตัวตรงโต๊ะนะครับ แถวเด่นนะครับก็จะได้นะครับ แถวที่ ติดเลข6นะครับโดยผมยึดเลข6เป็นหลักนะครับ6ณตรงนี้นะครับ6ตรงนี้ชนกันนี้นะครับณตรงนี้นะครับถ้าหากเลข6มาจริงนะครับในชุด3ตัว นะครับ ตรงโต๊ะจะอยู่ใน2แถวนี้นะครับ ดังนั้นผมจะเน้นเฉพาะชุดที่น่าจะมาก็คือ ที่ผมวงกลมให้นี้นะครับเดี๋ยวผมจะดึงหน้าที่วงกลมให้นี้มานะครับมารวมกันกับชุดทั้งหมดนี้ที่ผมวงกลมไว้ให้นะครับ เด่นมาครบ3ตัวบนในแนวทางของเอาเลขดับมาคัดเลขเด่นนะครับซึ่งงวดนี้นะครับดับ110หน่วยจะมี1มี7มี9มี0นะครับ ถ้าหากใน4ตัวนี้ดับอยู่นะครับในมาครบ3ตัวบนนะครับก็จะมี2มี3มี4มี5มี6มี8นะครับ แต่ณเวลานี้ผมให้การเลข0ไว้เพราะว่างวดที่แล้วในสูตรนี้มันผิดนะครับมันได้ดับ2แต่ดับไม่อยู่นะครับงวดนี้ผมเลยให้กันไว้นะครับก็คือสูตรนี้นะครับ ดังนั้นในชุดงวดนี้นะครับก็จะมีอยู่7ตัวนะครับ ใน7ตัวนี้นะครับถ้าหากจะแยกออกมาเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับ แต่ถ้าหากท่านคิดว่าในงวดนี้นะครับในเลข4ตัวนี้นะครับอยู่ในเลขเด่นของท่านนะครับ ท่านก็ผ่านนะตรงจุดนี้ไปเลยนะครับเพราะณตรงจุดนี้นะครับจะไม่มีเลข1เลข7เลข9นะครับในชุดที่ผมจับไว้ให้ตรงนี้นะครับ ดังนั้นในชุดที่ผมวางไว้ให้นี้ก็จะไม่มี1ไม่มี7ไม่มี9นะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับจากแนวทางนะครับมาครบ3ตัวบน จะแยกได้ดังนี้นะครับ หลักร้อยนะครับก็จะมี8มี2มี3มี4นะครับจากในกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งก็มาจาก เด่นหลักร้อย7ตัวนี้นะครับโดยตัดเลขดับออกนะครับตัดเลข9เลข1ออกการเลข0ไว้นะครับ ก็จะเหลือ8มี2มี3มี4มี0นะครับ สำหรับหลัก10นะครับก็จะเป็น3 4 5 6ก็มาจากณตรงนี้นะครับ ก็โดยตัดเลข1นะครับออกนะครับ ตัดเลข2ออกนะครับ ก็จะเหลือ3 4 5 6นะครับ สำหรับหลักหน่วยนะครับ ก็จะมี9 0 1 2 3 4หลักนี้นะครับถ้าหากเอามาเทียบณตรงนี้นะครับโดยตัดเลขดับออกนะครับก็จะเหลือหลักหน่วย2 3 4กัน0ไว้นะครับ เมื่อจับเป็นชุด2ตัว นะครับณตรงนี้จะได้เป็นชุด2ตัวตรงนะครับ ก็จะได้ชุดที่ผมวางไว้ให้แต่แรกนะครับในเวลานี้ผมก็จะเน้นไว้ให้คือที่วงกลมไว้ให้นะครับ ในชุดอื่นก็ถือเป็นชุดรองชุดกันนะครับ โดยชุดเด่นสุดนะครับก็จะเป็น63นะครับ ชุดในตรงนี้นะครับถ้าจะต้องกลับตัวกันไว้นะครับเผื่อว่าสูตรหลัก10หลักหน่วยนี้มันจะสลับกันนะครับผมย้ำนะครับต้องกลับตัวกันไว้นะครับ ดังนั้นในชุด2ตัวบนงวดนี้ให้ท่านมาจับเอาณตรงนี้นะครับ จะอยู่ณตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าในสูตร ในแนวทางของ สูตรนะครับไม่มีผิดนะครับในสูตรดับนี้ไม่มีผิดนะครับ ในชุด2ตัวนะครับซึ่งแต่แรกนะครับก็มาจาก ชุดเด่นทั้งหมดนะครับเป็นชุด2ตัวตรงทั้งหมดณตรงนี้นะครับมันมีทั้งเลขดับอยู่ นะครับ ดับ1ดับ9อยู่นะครับแต่ถ้าหากตัดเลขดับออกทั้งหมดแล้วนะครับ ดับ110หน่วยออก มันก็จะเหลือในชุดเด่นนะครับก็จะเหลืออยู่ณตรงนี้ นะครับณตรงนี้จับออกมาได้แค่นี้นะครับ ดังนั้นในชุด2ตัวบนณตรงนี้นะครับก็คือเป็นชุดเด่นนะครับที่ผมเน้นนะครับ ให้มาดูตรงนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้กลับตัวกันไว้ด้วยนะครับคือเด่นสุดจะเป็น63 6336นะครับ36เป็นตัวกันนะครับ6 63กัน36นะครับแต่ถ้าหากคิดว่าเลข6งวดนี้นะครับเป็นเลขดับนะครับหลายท่านตามกระแสนะครับ ก็ให้มาดูที่เลข5นะครับ เพราะว่าเลข5กับเลข6นะครับในตัวใดตัวหนึ่งจะต้องมาในงวดนี้นะครับ ดังนั้นชุดที่เป็นเลข5นะครับก็จะมี52กับ54เป็นตัวเด่นสลับ53นี่อยู่ในแต้มดับนะครับ อยู่ในแต้มดับแต่ผมให้เป็นตัวกันนะครับ ผมเอามากันไว้นะครับ62อยู่ในแต้มดับ นะครับอยู่ในแต้มดับ10หน่วยนะครับ62นะครับ53นะครับ แต่ทางนี้ทางนั้นมันอยู่ในแนวทางของเลขเด่นนะครับผมก็เอามากันไว้นะครับก็มีโอกาสที่จะมาได้นะครับถ้าหากงวดนี้ เลขดับ <coughs> 10หน่วยงวดนี้นะครับมันผิดที่8แต้มนะครับ ผิดที่8แต้ม ก็อาจจะมาได้นะครับ ดังนั้นในชุดเด่นนะครับในชุด2ตัวบนจะอยู่ณตรงนี้นะครับให้มองณตรงนี้จุดเดียวนะครับถ้าหาก เชื่อว่าแนวทางแต่ละสูตรที่ผมแนวทางนำเสนอมานะครับว่าแต้มเด่นนะครับอยู่5แต้ม7แต้ม9แต้ม0แต้มนะครับงวดที่แล้วเข้าอยู่ตรงนี้ที่3แต้มนะครับ ก็จะได้ชุด2ตัวทั้งตัวตรงและตัวกลับณตรงนี้นะครับ ผมย้ำนะครับณตรงนี้ เมื่อจับเป็นชุด3ตัวโต๊ดนะครับก็จะได้ชุดทั้งหมดที่ผมนำเสนอไป ในเวลานี้ผมจะเน้นอยู่ที่863นะครับที่วงกลมไว้ให้864 854 354 364และผมขอแก้ไขตรงนี้นะครับเพราะว่าผมเขียนซ้ำกัน2ครั้งนะครับและผมได้ปักหมุดในคลิปบอกไว้แล้วว่าผมเขียนซ้ำ2ครั้ง แก้ไขเป็น264นะครับเปลี่ยน3เป็น2นะครับเพราะหลักร้อยมันมี8มี2มี3มี4มี0นะครับตรงนี้หลักร้อยก็จะมีครบนะครับถ้าหากจะมา2ก็จะมี264 250คือตัวกันตัวนี้ สำหรับ2ตัวนี้นะครับจะเล่นหรือไม่เล่นก็แล้วแต่ท่าน นะครับถ้าหากว่า มันอยู่ในสูตรดับ ของท่านอยู่แล้วนะครับก็ตัดทิ้งไปแต่หากมันไม่มีอยู่ในสูตรดับก็กันไว้นะครับ60กับ50นะครับแต่ที่ผมดึงออกมาเป็นจับชุดให้เป็นชุด50นะครับ ซึ่งในชุด50มันก็อยู่ใน แต้มเด่นตรงนี้นะครับ แต่60นะตรงนี้นะครับมันไม่มีมันอยู่ในแต้มดับนะครับ แต่ผมก็เอามาลงกันไว้ให้เพราะว่า5กับ6มันมาตัวนึงนะครับ ดังนั้นในชุด2ตัวบนนะครับณตรงนี้เป็นชุดที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับถ้าหากทุกจุดไม่มีผิดนะครับ ก็ เอาตรงนี้ไปพิจารณานะครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับผมก็จะอยู่ในตัวที่วงกลมเดี๋ยวผมจะดึงผู้ที่วงกลมไว้ให้นี้นะครับเอามารวมกัน เป็นชุด3ตัวนะครับ ให้ครับ สำหรับแต้มดับ แต้มรวม3ตัวบนนะครับ มีทั้งหมด11สูตรนะครับมันก็ทยอยผิดมานะครับ สูตรที่ทยอยผิดมามันจะไม่ผิดซ้ำนะครับมาเริ่มผิดตั้งแต่16ตุลามานะครับ ซึ่งจะเหลืออยู่5สูตรนี้ยังไม่มีผิดนะครับก็เหลืออีก2งวดก็คิดว่าใน5สูตรนี้นะครับ มันไม่น่าจะผิดมันน่าจะดับอยู่นะครับในชุดผลรวม3ตัวบนนะครับ ไม่น่าจะมี0แต้ม6แต้ม4แต้ม9แต้มนะครับ แต่โอกาสที่มันจะผิดก็มีมาได้เหมือนกันนะครับดังนั้นผมก็จะแยกไว้นะครับแต่ตัวที่ไม่มีตำหนิเลยในสูตร11สูตรนี้ก็คือ2แต้มกับ7แต้มนะครับผลรวม3ตัวบนนะครับดังนั้นในชุด2แต้มกับ7แต้มหากผลรวม3ตัวบนอยู่ที่2แต้มกับ7แต้ม ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะมาได้นะครับ เป็นชุดเด่นนะครับ ส่วนพวกนี้นะครับถ้าหากของท่านอยู่ในกลุ่มนี้ก็ถือเป็นชุดกันไป ผมจะจับสรุปนะครับเป็นชุดสรุปบนนะครับในชุด3ตัว 3ตัวตรงกันโต๊ดนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะมาจากในชุดที่ผมวงกลมไว้ให้นะครับ เน้นละแต่ละจุดนะครับ เน้นในจุดนี้นะครับ เน้นตรงจุดนี้นะครับที่วงกลมไว้ให้นะครับ จุดนี้นะครับที่วงกลมไว้ให้นะครับส่วนที่ผมไม่ได้วงกลมเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมาได้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสที่มานะครับเพียงแต่ผมให้น้ำหนักในชุดที่ผมวงกลมไว้ให้นะครับดังนั้นในชุดที่ผมไม่ได้วงกลมไว้นะครับท่านก็ไปดูในคลิปในละเอียดแต่ละคลิปนะครับว่า ในชุด ไหนที่ผมไม่ได้วงกลมไว้ให้ นะครับก็มีโอกาสที่จะมาได้นะครับอย่างชุด043ชุดนี้ก็อยู่ในแต้มเด่นนะครับ043คือได้แต้มเด่น10หน่วยนะครับและได้แต้มเด่นผลรวม3ตัวบนเพียงแต่เลข0มาติดอยู่ <coughs> ในสูตรดับนี้นะครับ แต่ผมให้เป็นตัวกันไว้นะครับก็มีโอกาสมาได้นะครับในงวดนี้นะครับแต่ผมไม่ได้ดึงออกมาให้นะครับ ผมจะเน้นเฉพาะตัวที่ผมมั่นใจเท่านั้นนะครับ ดังนั้นในชุดที่ผมมาวางไว้ให้ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าหากไม่มีตรงนี้นะครับมันจะอยู่ในชุดที่ผมนำเสนอไป ทั้งหมดนะครับในชุด3ตัวนะครับ เพียงแต่ผมจะเน้นชุดเด่นนะตรงนี้ให้นะครับ เพื่อให้นำไปลงทุนนะครับ ก็จะมี863กลับตัวกันไว้ด้วยนะครับ863 836นะครับ864 846 862 826 362 326 364 346 264 3 246นะครับ853 835 854 845 852 825 352 325 354 345 254 245นะครับ <coughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ตรงนี้นะครับมันจะอยู่ในชุดเด่น2ตัวตรงนี้ <coughs> นะครับเพียงแต่ไม่มีชุด4 3 3 4นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในชุดที่ผมว่าไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ซึ่งผมไม่ได้ดึงออกมานะครับ <coughs> 3443 คืออยู่ในชุดนี้นะครับแต่ถ้าหากท่านชอบท่านก็เล่นได้นะครับแต่ผมไม่ได้ดึงออกมานะครับ เพราะว่า ผมก็ยังเชื่อว่าเลขศูนย์ไม่น่าจะมาน่าจะดับอยู่นะครับ ผมจะดึงหลักร้อยออกมาเฉพาะตัวที่ไม่ติดเลขศูนย์ไม่ติดดับนะครับ ดังนั้นในชุดที่วางไว้ให้ตรงนี้จะอยู่ในชุดที่ผมวงกลมไว้เน้นไว้ให้เมื่อกี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะอยู่ในทั้งแต้มเด่นผลรวม3ตัวบน และแต้มเด่น2ตัวบนนะครับแต่อาจจะมีแต้มดับ2ตัวบนปนอยู่นะครับอย่าง62 62 53นะครับ53นะครับ แต่ผมก็จะยึดเอาตรงจุดนี้นะครับมาวางไว้นะครับ <coughs> ซึ่งจะอยู่ในวงกลมนะครับ ในชุดเด่นสุดนะครับก็ผมจะให้ชุดนี้นะครับชุดเด่นสุด นะครับชุดรองก็จะเป็น853เพราะผมมั่นใจว่างวดนี้นะครับเลข6กับเลข5จะต้องมานะครับไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะครับ ตามกระแสแล้วงวดนี้เลข6จะเป็นเลขดับนะครับ แต่ในแนวทางของผมแล้วเลข5กับเลข6เป็นเลขเด่น นะครับ5กับ6เป็นเลขเด่นนะครับ เพราะในสูตรคงที่นะครับ5กับ6กับ0กับ1นะครับในเมื่อ2ตัวนี้ติดอยู่ในสูตรดับมันก็เหลือ5กับ6นะครับ <coughs> อย่างนั้นในชุดที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับ ผมก็จะไม่เอา0กับ1มานะครับ ก็จะมีอยู่แค่5กับ6นะครับ ดังนั้นถ้าหากท่านคิดว่าเลข6ดับตามกระแสแล้วท่านก็แถวนี้ท่านตัดทิ้งไปหมดเลย นะครับ ถ้าท่านมามองแถว5นะครับ ในแถวนี้นะครับหรือเน้นสุดอยู่ที่853นะครับ853เพราะว่าคิดว่า8กับ3นะครับ ในคู่โต๊ดนี้นะครับ8กับ3มาตัว ในคู่โต๊ดเด่นมันจะเป็น8กับ3 8กับ5 8กับ6 3กับ5 3กับ6ทั้งหมดนี้มันก็จะอยู่ในนี่อยู่แล้วนะครับ อยู่ในคู่โต๊ดนี้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้น ถ้าหากงวดนี้นะครับ เลข6ไม่มาจริงให้มองแถว5นะครับ ชุดอื่นจะเป็น ชุดที่มีน้ำหนักเท่ากันนะครับมีโอกาสมาได้เหมือนกัน หมดนะครับเพียงแต่ผมเน้นตรงนี้เป็นชุดเด่นนะครับ ดังนั้นในชุด2ตัว ชุด3ตัวตรงโต๊ดนะครับหน้าตรงนี้นะครับ ผมจะให้น้ำหนักที่ตัวนี้เด่นสุดนะครับ ในแถวที่เป็นเลข6นะครับ จะมีน้ำหนักเท่ากันนะครับ แถวที่เป็นเลข5นะครับ ให้ท่านพิจารณาระหว่าง5กับ6นะครับ อย่างน้อยเล่นนะครับต้องมีตัวชุดเด่นชุดรองชุดกันไว้นะครับท่านจะ เล่นแบบชุดเดียวนะครับก็เสี่ยงนะครับเพราะว่าในสำหรับผมก็เน้นให้เฉพาะ ที่ผมมั่นใจนะครับมันอาจจะออกชุดรองลงมานี้ก็ได้นะครับ ชุดที่ผมไม่ได้วงกลมเน้นไว้ให้นะครับ ดังนั้นในแนวทางที่ผมวงกลมไว้ให้ทั้งหมดนี้นะครับ ในแต่ละจุดนะครับ ก็จะได้ดึงออกมาก็จะได้ชุดที่วางไว้ให้นี้นะครับ ดังนั้นในชุด3ตัวบนทั้งตัวตรงและตัวกลับ ใน3ตัวโต๊ดนะครับจะอยู่ในตรงนี้นะครับ863ก็เล่น836ไว้ด้วยถ้าหากจะเล่นชุด3ตัวตรงนะครับ แต่ก็ซื้อโต๊ดไว้เลยนะครับกันโต๊ดไว้ด้วยนะครับไม่ว่ามันจะออกสลับหลักไหนนะครับท่านก็มีลุ้นนะครับทุกชุดให้เหมือนกันหมดนะครับ เพราะว่าณตรงจุดนี้นะครับ ผมให้กลับตัวกันนะครับ สำหรับในชุดนี้ผมไม่ได้จับให้นะครับแต่มันก็อยู่ในนี้นะครับชุดที่ผมไม่ได้จับให้ก็มีโอกาสลุ้นนะครับเพียงแต่ผม ให้มาลุ้นในชุดในกลุ่มนี้นะครับที่น่าจะมีโอกาสมามากกว่านะครับ แต่หากมันไม่อยู่ในจุดนี้มันจะอยู่ในชุดที่ผมไม่ได้ดึงออกมานะครับ ในทั้งหมดนะครับที่ผมไม่ได้ดึงออกมานะครับ ที่ไม่ได้ดึงออกมานะครับ ถ้าหากจะเบิ้ลงวดนี้นะครับเลขที่น่าจะเบิ้ลนะครับ363นะครับ ท่านก็กลับนะครับจะเป็น363หรือ336 336 363นะครับ ถ้าหากจะเบิ้ลมันจะอยู่ใน8ชุดนี้นะครับ แต่ตัวที่เด่นสุดจะเป็น363นะครับ ก็เอาไปพิจารณานะครับสำหรับชุดเด่นเน้นนะครับที่ดึงออกมาไว้ให้นี้นะครับ ถ้าหากมีชุดไหนนะครับที่ตรงก็มีลุ้นนะครับถ้าหากชุดไหนอยู่ในชุดดับของท่านก็ตัดออกไปเลยนะครับ สำหรับในชุด2ตัวนะครับก็จะยังอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งผมจะไม่ยกออกมาตรงนี้นะครับก็ให้ยึดเอาตรงนี้เลยนะครับจะอยู่ในชุดนี้นะครับ ถ้าหากงวดนี้เลขดับดับอยู่นะครับ เลขดับ110หน่วยดับอยู่ในชุด2ตัวบนนะครับจะอยู่ในกลุ่มนี้ นะครับ คือดับ1ดับ7นะครับดับ9นะครับดับอยู่ แต่หาก0ดับอยู่ก็จะไม่มี2ชุดนี้นะครับแต่ถ้าหากดับไม่อยู่ มันก็มี60กับ50โผล่มานะครับเพราะเน้นที่5กับ6จะต้องมาตัวหนึ่งนะครับ5กับ6จะต้องมาตัวหนึ่ง ก็เอาไปพิจารณาเพียงแค่นี้นะครับสำหรับแนวทางสรุปของผมนะครับ ชุดเด่นนะครับก็863เด่นสุดนะครับ ในชุดที่เป็นเลข6ทั้งหมดนะครับ ชุดรองเลข853ในชุดสรุป ชุดรองลงมาทั้งหมด นะครับถ้าหากเบิ้ลนะครับชุดที่น่าจะเบิ้ลคือ363นะครับ ก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เผื่อมีอะไรที่เพิ่มเติมแก้ไขในงวดต่อไปท่านก็จะได้ทราบนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่ติดตามผมมาตลอดนะครับยังไงแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับ เป็นน้ำใจให้กันนะครับ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องนะครับ ก็หวังว่านะครับในงวดนี้ก็ขอให้อวยพรให้โชคดีกันทุกคนนะครับ ในชุด2ตัวบนเด่นนะครับ ที่ตัดเลขดับ110หน่วยออกนะครับก็จะเหลือชุดเด่นตรงนี้ทั้งตัวตรงและตัวกลับนะครับเด่นสุด63นะครับตัวรองตรงนี้นะครับ ในชุด3ตัวบนนะครับทั้งตัวตรงตัวโต๊ดและตัวกลับนะครับตัวเด่นสุดก็จะอยู่ณตรงนี้นะครับหากไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ แต่หากไม่มีตรงนี้นะครับก็จะอยู่ในชุด ที่ผมไม่ได้ดึงออกมานะครับท่านก็ไปย้อนดูเอานะครับในคลิปนะครับว่ามีชุดไหนบ้างนะครับที่ผมจับไว้ให้นะครับ ก็รบกวนเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ